เอาละครับ วันนี้ผมจะพามาดูกระต่ายหลับในกันนะครับ เอาละวันนี้เรามาดูน้องบูชินะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้น้องกำลังลืมตาอยู่ แต่จมูกยังไม่ค่อยกระดิก เห็นไหมครับ เหมือนตาค้างไหม นี่แหละครับกระต่ายหลับในครับ เขาจะนิ่งๆมาก เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดูสักพัก เดี๋ยวเราจะลองเปิดกรงกันดู ว่าเขาหลับในจริงหรือเปล่า นั่นไงครับ เห็นไหมครับ ตื่นมาแล้วยังงงๆอยู่เลย นี่คืออาการหลับในของน้องบูชินะครับ